ด้วยการร่วมมือร่วมแรงจากประชาชนพี่น้องที่อยู่ระแวกในวัดในชุมชนนะครับ ช่วยเหลือกัน คนละไม้คนละมือนะครับ จน ได้เป็นขบวนเทียนที่สวยงามแบบนี้นะครับผม และที่ไม่พลาดนะครับ มีนางอัปสราเดินคู่มากับขบวนเทียนนะครับ ทางซ้ายทางขวานะครับ ใกล้เคียงนะครับ เชิญนะครับผมพิธีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี เป็นงานประจำปี จัดขึ้นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักของ Khuninn_family ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมา จะพามาดูความสวยงามของขบวนแห่เทียน ของชุมชนวัดจำปานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้เป็นพิธีแห่เทียน ของ ชุมชนชาวอำเภอประโคนชัยนะครับ ขบวนเทียนขบวนนี้เป็นขบวนเทียนของชุมชนวัดจำปานะครับ นี่เป็นการแสดงของชุมชนวัดจำปานะครับ มีการแสดงที่สวยสดงดงามมากนะครับ ก่อนที่จะถึงขบวนเทียน อันสวยงามของชุมชนวัดจำปานะครับ นี่ครับการระบำรำฟ้อนที่มีเอกลักษณ์ของคนพื้นบ้านคนพื้นเพที่อำเภอประโคนชัยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ พี่น้องทุกคนครับผม นี่คือขบวนเทียนอันยิ่งใหญ่ ของชุมชนวัดจำปานะครับ ปีนี้ขบวนเทียนของชุมชนวัดจำปาถือว่าเป็นขบวนเทียนที่สวยงามมากๆนะครับ การแกะสลัก ของขบวนเทียนขบวนนี้นะครับ เกิดขึ้นมาจาก น้ำพักน้ำแรงร่วมด้วยการร่วมมือร่วมแรงจากประชาชนพี่น้องที่อยู่ระแวกในวัดในชุมชนนะครับ ช่วยเหลือกัน คนละไม้คนละมือนะครับ จน ได้เป็นขบวนเทียนที่สวยงามแบบนี้นะครับผม และที่ไม่พลาดนะครับ มีนางอัปสราเดินคู่มากับขบวนเทียนนะครับ ทางซ้ายทางขวานะครับ สำหรับวันนี้สำหรับปีนี้นะครับ ชุมชนวัดจำปาคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับรางวัลในชนะเลิศใน การประกวด ขบวนเทียนประกวด พิธีแห่เทียนพรรษาในปีนี้นะครับ จากที่ผมเห็นนะครับคือ ขบวนเทียนขบวนนี้นะครับ เป็น ขบวนเทียนที่สวยงามมากครับทุกท่าน แกะลายลวดลายของเทียนถือว่าเป็นการแกะลายแกะสลักที่ มีความวิจิตรสวยงามอย่างยิ่งนะครับผม ดูครับทุกท่าน แค่เราดูด้วยตาเปล่านี้เราดู แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นการ คือเห็นลวดลายอันสวยงามของ การแกะสลักรายละเอียดแต่ละรายละเอียดคือสวยงามมากๆครับทุกท่าน นี่นะครับ สุดยอดมากครับสวยสดงดงามมากๆครับผมทุกท่าน โอ้โห นี่คือการรำฟ้อนของ เหล่าหมู่เด็กนักเรียนโรงเรียนวัด โรงเรียน ประโคนชัยพิทยานะครับ ก่อนที่จะถึงขบวนเทียนของชุมชนวัดกลางนะครับ ขบวนเทียนต่อไปเป็นขบวนเทียนของชุมชนวัดกลางนะครับณตอนนี้นะครับ พิธีรำฟ้อนของ ขบวนเทียนชุมชนวัดกลางก็สวยยิ่ง ไม่แพ้กันเลยนะครับ พิธีการรำฟ้อนก็สุดแสนจะสวยงามครับ อ่อนช้อยสวยงามมากครับทุกท่าน โอ้โห เห็นแบบนี้นะครับ คือไม่แพ้กันความสวยไม่แพ้กันเลยครับระหว่างวัดกลางกับวัด จำปานะครับทุกท่าน นี่คือพิธีการ เริ่มนะครับเริ่มตั้งขบวนนะครับของ ชุมชนวัดกลางนะครับคาดว่าทุกท่าน จะได้เห็นขบวนเทียนของชุมชนวัดกลางภายในไม่ช้านี้นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจะเคลื่อนขบวนแห่นะครับผม อีกไม่กี่อึดใจนะครับ ขบวนต้นเทียน คาดว่าคงจะเดินมาถึงเราอันใกล้นี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ การระบำรำฟ้อนของขบวนเทียนของชุมชนวัดกลางถือว่า สวยงามมากครับทุกท่าน มีการรำฟ้อนที่สวยสดงดงามมากครับ นี่คือการร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชุมชนอยู่ในพื้นที่ บริเวณวัดนะครับพื้นที่พี่น้องที่ อาศัยอยู่ในบริเวณ พื้นที่นะครับ โดยการร่วมมือร่วมใจกันนะครับ โอ้โห นี่ครับความสวยงามของขบวนเทียน ชุมชนวัดกลางนะครับทุกท่าน ดูครับผมโอ้โหสวยงามมากที่สุดสวยงามจริงๆนะครับ ในแต่ละปีนะครับทุกๆปีนะครับก็จะมี พิธีการแห่เทียนซึ่งอำเภอประโคนชัยได้จัดขึ้นสำหรับ พิธีการแห่เทียนในครั้งนี้นะครับทุกๆปีนะครับก็จะจัดยิ่งใหญ่แบบนี้ทุกๆปีนะครับทุกท่าน ถ้าหากว่าทุกท่านใกล้เคียงนะครับเชิญนะครับผมพิธีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปีเป็นงานประจำปี จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้ที่อื่นที่ใดเลยนะครับผม นี่คืออำเภอประโคนชัยนี่คือ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าหากทุกท่านอยู่ใกล้เคียงเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษา นะครับ ยิ่งใหญ่ตระการตาแบบนี้นะครับ จัดยิ่งใหญ่ตลอดทุกๆปีนะครับผมทุกท่านครับ สำหรับผมนะครับผมได้มาเป็นเวลา2ปีติดๆกันนะครับ ปีก่อนผมมาก็ถือว่าอลังการยิ่งปีนี้มานะครับโอ้โหยิ่ง เจอภาพยิ่งใหญ่อลังการงานแบบ งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานี่ สุดยอดมากครับ มีความแบบ สวยงามทุกปีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ผมเดินดู ต้นเทียนแต่ละหมู่บ้านแต่ละวัดนะครับ ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ โอ้โหนี่ครับ พิธีการรำฟ้อนของบรรดาเราครูอาจารย์เหล่านักเรียน สวยงามมากครับทุกท่าน โอ้โห นี่ครับผมได้เห็นแวบๆแล้ว ว่าต้นเทียนของ ชุมชนวัดกลางนะครับกำลังจะตั้งขบวนนะครับที่จะเคลื่อนมาให้เราได้ ชื่นชมให้เราได้เห็นความสวยงามของ ขบวนต้นเทียนนะครับ และแล้วการรำฟ้อนก็ผ่านไป 2-3 ขบวนนะครับ น่าจะ ใกล้ที่จะมาถึงแล้วนะครับสำหรับต้นเทียนอันสวยงามของชุมชนวัดกลางนะครับ พี่น้องทุกท่าน สวยงามมากครับผม นี่ครับ พอเราได้มาเห็นขบวนเทียนของชุมชนวัดกลางนะครับ นี่คือความสวยงาม นี่คือเอกลักษณ์ นี่คือความสวยงามที่ประชาชนพี่น้องชุมชนวัดกลางได้จัดสรร ได้แกะสลักต้นเทียน ได้มีความสวยงามมากครับทุกท่าน โอ้โห สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ทุกวัดก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninn ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ Khuninn ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ